คือวิธีการดูนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าที่ดินเราอะมีเพื่อนบ้านที่ติดกันกับเราอีกกี่แปลง สัญลักษณ์ที่จะเป็นตัวบ่งบอกนะคะ คือสัญลักษณ์ที่เป็นก้างปลาตรงนี้ ทุกคนเห็นปะเป็นจุดที่บ่งบอกว่าเรามีที่ดินที่ติดกันกับเราอีกกี่แปลงนะคะ สมมติว่าคุณคือเจ้าของโฉนดที่ดินแปลงนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็คือเพื่อนบ้านของคุณอีกหนึ่งแปลงถูกปะด้านนี้อีกหนึ่งแปลงเป็น2นะคะ แล้วไปดูที่จุดก้างปลาค่ะ มีเส้นแบ่งระหว่างตรงนี้เท่ากับตรงนี้คือแปลงที่3นะ1 2 3นะคะ และตรงนี้มีไหม ตรงนี้มีแปลงเล็กๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ แหลมๆตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนี้นะคะโฉนดแปลงนี้มีที่ดินที่ติดกันกับแปลงนี้อีกทั้งหมด 4 แปลงด้วยกัน วิธีการดูให้ดูเส้นแยกตรงนี้นะคะ มันจะเป็นตัวบอกได้ว่ามีโฉนดที่ดินที่ติดเรากับเราอีกกี่แปลงสังเกตที่เลขที่ดินก็ได้ค่ะ มันจะมีเลขที่ดินกำกับอยู่นะ บางทีเราลืมไปว่ามีแปลงไหนรังวัดไปเมื่อไหร่นะคะ ก็สามารถที่จะไปคัดถ่ายโฉนดตรงนี้มาดูได้เวลาคุณจะรังวัดที่ดิน หรือถ้าวันนี้ใครมีปัญหานะคะ เกิดปัญหาขึ้นในที่ดินของคุณนะ แล้วคุณไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นมาจากสาเหตุอะไร ก็สามารถที่จะไปขอคัดถ่ายนะคะสำเนาโฉนดตรงนี้จากที่สำนักงานที่ดินได้นะ เพราะฉะนั้นข้อแรกนะคะ คือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไปขอโฉนดที่ดินข้างเคียงข้างบ้านที่ติดกันกับเราได้ทั้งหมดนะคะ เอามาเช็คให้หมดเลย รวมถึงสามารถที่จะเข้าไปดูประวัติของที่ดินแปลงนั้นได้ด้วยนะคะที่ทุกคนต้องรู้นะคะ ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะไปขอดูโฉนดที่ดินของเพื่อนบ้านได้ โอเคป่ะ?